วันนี้อยู่ที่งาน JETMeeting คลอง 11 Rc นะครับ วันนี้ได้ข่าวเป็นงานใหญ่ระดับประเทศเหมือนกันนะ งานนี้มันค่อนข้างเฉพาะกลุ่มไง มันก็เลยจะคนไม่ได้เยอะมาก
ก็จะเป็นคนที่ชอบเล่นแล้วก็คนที่อยู่ในแวดวงซะส่วนใหญ่เนาะ
ใช่ นี่ไง ผมไปดู list มาเขาบอกว่ามีอยู่ประมาณ 60 ลำที่ร่วมแข่งขันกัน
ก็รู้สึกว่ามันจะมี2รุ่นรุ่น sport jet เล็กกับใหญ่
เจ็ตเล็กนี่คือ 8.5 หรือว่าต่ำลงมา
เขาน่าจะ base อยู่ประมาณสักน่าจะ12หรือ14โลนี่ผมไม่แน่ใจ
ก็ไม่แน่ใจอีกแล้ว
เหมือนเดิม
<laughs>
แต่ขึ้นไปก็จะแบ่งเป็น2รุ่นแหละน่าจะ14โล up ก็จะเป็นรุ่นใหญ่
เฮ้ยวันนี้มือเก่งๆ มีจากเยอรมันด้วยใช่ไหมของคาร์โมเดล
มาหลายที่ครับ
ไปครับเจอกัน
เจอกันในงานนะฮะ
นี่ครับ อันนี้เป็นงานแรก
เว้นไปปีหนึ่งช่วงโควิด คืองานแรกของสนามนี้
อ๋อ
แต่เป็นงานเจ็ตครั้งที่ 6 เป็นอีเวนต์
โอ้นี่มันคือ
เจ็ตแรกของสนามนี้ด้วยครับ
ครับ
จากสนามใหญ่ๆกลายเป็นสนามเล็กไปเลย
อันนี้คือโมเดล
ถ้าคนเคยมาวันธรรมดาสนามที่นี่จะดูว่างมากโล่งมากแค่เครื่องบินที่แข่ง 56 ลำยังไม่รวม air show ครับ ก็น่าจะมีเกือบ100ครับ size scale แต่ละลำมันใหญ่มาก
ผมว่าเครื่องบินทุกรูปแบบเดี๋ยวพี่ทศจะอาจจะได้จัดกันทุกรูปแบบเลยเนาะ
ถูกต้องครับ ก็จะมีเรื่องต่อไปอาจจะ อนาคตต่อไปก็จะมีwarbird อย่างงานเครื่องบินไฟฟ้าเรามีไปแล้วเมื่อกลางปีใช่แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์วันที่
ครับ
3 ที่ 4 นะครับธันวาครับ งานฮิโดโบเป็นเฮลิคอปเตอร์ครับ 3D
ครับ งานใหญ่ระดับประเทศของเราอีกหนึ่งงาน
ต้อง จะมาจัดที่นี่ครั้งที่ 2 เว้นแค่2อาทิตย์เอง
สนามนี้เป็นอีกหนึ่งสนามมาตรฐานของ
ต้องขอบคุณครับเดี๋ยวอีก3ลำเสร็จแล้วจะมีการ
ประเทศไทยนะ
air show อีกแล้ว
ครับ
ขอตัวก่อนนะครับ
ได้ครับ ตาคนนี้นี่อยู่ทุกที่ทุกวงการจริงทั้ง 3D ทั้ง
อันนี้คื อชงเป็นแบบนี้
วันนี้เป็นพิธีกรด้วยพี่แบงค์
เขาให้มาช่วยครับ ที่จริงพิธีกรหลักเป็นพี่ชัยรัตน์เจ็ตนี่เราต้องเรียนรู้
อ๋อ เราอาจจะมีไป collab กับพี่แบงค์ด้วย
ผมไม่รู้คนอื่นเรียกอะไรนะ
ครับ
ผมเรียกเนี่ยสามกุมาร
ครับผม
<laughs> นะ
มังกี้ไฟครับกุมาร
มังกี้ไฟสามกุมารนะครับเขาเรียกว่าอยู่ด้วยกันนี่สาระหาไม่เจอ
ครับผมไม่มีเลยครับ
<laughs> ไม่เจอนะครับ ใช่ไหม
ลำนี้มันเป็นโมเดลอะไรพี่
มันคือ Viper ครับ
ไวเปอร์เหมือนกันใช่ไหม
มันคือ Viper เหมือนกันแต่ว่าอาจจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีเขาเรียกว่า winglet จะช่วยเวลาเราโค้งเหมือนให้มันลดเรื่อง
อ๋อ
anti stall เขาเรียกว่าลด
ครับ
vortex generator เห็นไหมเราผมท่องมา
เดี๋ยวรอคลิป 3D ดีกว่าอันนี้รู้แน่นอนคลิป 3D
เออเดี๋ยวไปด้วยกันเราอยากเจอกันนะ
ได้พี่
เออนั่นแหละ
นัดกันไปแล้วผมไม่รอจันเฟิร์สแล้วโอเคครับเฮ้ยวันนี้พี่แบงค์มาเปิดบูธด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ มาเปิดบูธด้วยเป็น 3D อยู่ที่ร้านก็ถ้าเป็นลำโฟมก็เป็นของ Twit Hobby RC Factory ครับ แล้วก็มีถ้าเป็นเครื่องบินไฟฟ้าหรือเบนซินก็จะเป็น
อ่า
Extreme Flight Skywing หรือว่า
อืม
AJ Aircraft
งานแข่ง เลขที่2เริ่มแล้ว 11 โมงกว่า
ก็วันนี้น่าจะแข่งกันถึงเย็นเลยอ่ะ 4-5 โมงอ่ะ
ผมเผลอไม่มีช่วงโชว์แล้วเนี่ยเพราะว่าแม่งมันแน่นมากอ่ะ
มี ตารางมีช่วงโชว์อยู่ครับเขาจะพักเบรก
มีป่ะ ตารางมีโชว์อยู่ใช่ไหม
ให้โชว์อยู่สวยๆวันนี้เครื่องบิน สวยมากเครื่องบินเยอะมากแล้วก็เครื่องบินสเกลนี่ก็เยอะ
เพียบเลย เฮ้ยอันนี้ปลดระวางเหรอ นี่น้องชายนี่ก็บินอยู่เรานะที่แสนพุดาษ น่าจะเป็นนักบินที่อายุน้อยสุดของงานแข่งวันนี้ สุดตีนสุดตีน
นี่เล่นทุกอย่างนะรถบังคับก็เล่นทามิยาก็เล่น
แล้วลำนั้นขายไปยัง โถเสียดาย
อย่า พี่อนโทรบอกเขาให้ไปเอาไม่ยอมไป
ไม่ยอมไปแล้วยังหา passion อยู่ไงโอเค
อ่ะก็สู้ๆลูกขอให้เต็มที่นะกับงานนี้นะครับ
เชียร์เชียร์เชียร์ นักบินนี่เด็กสุดนะคนนี้
เด็กสุดแล้วแต่ฝีมือไม่เด็กนะครับเห็นอย่างนี้
โอ้โหบินมาตั้งแต่แบบเด็กเลยอ่ะเป็นน้องชายนี่เป็นลำใหม่ใช่ป่ะ ลำใหม่อันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่อะครับ
เวอร์ชันใช่เป็น
เวอร์ชั่น2ของไวเปอร์ นี่เป็นสายเนี้ยบเนี่ยเปลี่ยนทุกรุ่นเลยนี่ครับเป็นลำของน้องชายลำใหม่เขาเรียกว่าเป็นเจ็ตไวเปอร์ครับเป็น V2 ใช่ไหม สวัสดีครับพี่ปุ้ย อันนี้เขาเรียกโมเดลอะไรพี่ Fortune T3
เน้นร่วมสนุก
ลำนี้ความยาวขนาดความยาวเท่าไหร่พี่3 เมตร 20เครื่องประมาณ20 โล
3 โล
23 โล เครื่อง23นี่เล็กไปเหรอครับพี่
เล็กไป
โอ้โห ใจพี่สุดนี่
ต้องวิ่ง5 เมตรแล้วลอย
เดี๋ยวผมรอชมพี่โหลำนี้สวยมาก
ครับครับ
โหน่าจะเป็นงานเจ็ตที่แบบว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะชั่วโมงนี้นะผมว่าอย่างนั้นแล้วนี่ก็เป็น
นี่อะไร
hangar ของพี่ทศนะครับเจ้าของสนามข้างในจะเต็มไปด้วย
เมื่อกี้มันมีถอดอยู่ลำนึงนะ
เครื่องบินทุกแบบเลยนะครับที่เป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันแล้ว โอ้ลำนี้สวย เจมส์กอร์ดอนโอ้ยลำนี้โหดเนอะ
เดือดมากครับ
พูดซะเห็นภาพ ลงแล้ว
โอ้
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องริวนะครับผมใจหายใจคว่ำนะครับตอน waterfall ครับผมยอดมากๆครับเด็กไทยน้องๆเยาวชน
ถึงช่วงท้ายๆงานแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็เขากำลังเก็บของเก็บอะไรกันแล้วครับมีภาพมาฝากกันเล็กๆน้อยๆนะครับเก็บบรรยากาศคร่าวๆมาให้ดูแล้วกันโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม